สวัสดีครับ Jupiter Nice วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูร้านนะครับทุกคนว่า มีอะไรบ้างนะครับ ร้านอยู่ล็อก เอ็ม สี่สอง นะครับใครตามหาอยู่นะครับ นะ วันนี้มีตัว พี สามแล้วนะครับ ตอนนี้ สองพันหกใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็มีตัว พี เอส พี ตัว สองพันบ้าง เราไม่รู้สองพันเท่าไหร่รุ่นนะครับ พันหนึ่ง มีสายชาร์จ มีเมมสิบหกจิก มีแบตเตอรี่ให้ครบหมดนะครับเป็นไงบ้าง ดูทุกคน ตัว พี เอส พี เลย ครับ ตอนนี้ผมชาร์จแบตไว้อยู่นะ ซีมาลดได้นะครับนะครับ เมมสิบหกตอนนี้แปลงมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ครับไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวก็กด นะครับ แปลงมาแล้ว ได้หลายเกมอยู่นะทุกคน นะ รู้สึกเป็นบอร์ดสวรรค์นะไม่จำเป็นจะต้องเข้าโปรแกรมนะครับ คือเปิดเล่นได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับของตัว พี เอส พี แบตใหม่นะครับ เพิ่งได้มาใหม่เลย สามพันหกร้อย มิลลิแอม เล่นให้จุใจไปเลยนะครับ หนึ่งพัน
อันนี้ยี่ห้ออะไร
ตอนนี้เป็นของ Lenovo ครับ Lenovo ครับ ใช่ใช้งานได้ปกติครับแม่
อันนี้แบตเบิดยังใช้ได้ดี
ครับใช่ครับใช่ใช่
อันนี้มันถอดได้ไหม
ถอดได้ครับ
หมายว่าทำเป็นไอ้ไอ้ไอ้แท็บเล็ตได้
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับ อ่ะต่อครับผมแล้วก็มี เอส เอส ดี อีก ตัวละสองร้อยห้าสิบลดได้นะครับทุกตัวลดได้หมดแหละผมตั้งราคาไว้ สองร้อยห้าสิบ มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วเหลือห้าตัวนะครับมีแปดตัวเมื่อเช้าแล้วก็ได้ออกไปห้าตัวเหรอ รออยู่เออออกไปสามตัวเหลือห้าตัว แล้วก็ S เอ External Hard Disk ครับ มันจะมีกล้องอยู่ สามตัวทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ กล้องดิจิตอล ตอนนี้เป็นของนิคอน เปิดอยู่ที่พันสามนะครับ ถ้าลูกค้า เอฟ ซี มาก็อาจจะลดได้ ให้ได้นะครับ ราคาเปิดไว้หมดนะครับแต่ว่า เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นิคอน สภาพสวยนะครับตรงนี้ ใช้งานได้เต็มระบบอย่างนี้ดีกว่าเขาเรียกว่าเต็มระบบนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งของซันโย นะครับหนึ่งพันตอนนี้ เหมือนกันครับไม่ใช้งานได้เต็มระบบ ไว้ทุกคนดูกัน แบตหมดหรือเปล่า มาซันโยแบตหมด เดี๋ยวให้คุณเอาชาร์จดีกว่า เพราะเดี๋ยวซันโยไปชาร์จแบตหน่อยนะ ซันโยแบตหมด แล้วก็ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้เป็นของโซนี่นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่หน่อยนึง ก็อยู่ที่พันสี่นะครับตัวนี้ ใช้งานได้เต็มระบบเหมือนเดิมนะครับแบตยังทนอยู่นะครับ ตอนนี้รู้สึกทัชสกรีนได้ครับตอนนี้ ทัชสกรีนได้ เครื่องสภาพสวยนะครับ ใส่ตัวแท่นจับด้วยหมุนๆด้วย ครับ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรเป็นตัว โซล่าชาร์จนะครับร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ตัว เอ่อเน็ตบุ๊ก เนี่ยแท็บเล็ต เป็นแท็บเล็ตนะครับตอนนี้พันพันแปดนะครับ เนาะ ก็มีโทรศัพท์ของซัมซุงตัวนี้พันสี่นะครับใช้งานได้ได้เป็นตัว A A หนึ่งศูนย์เปล่านะครับ ที่บอกว่าราคาตั้งไว้หมดนะครับแต่ว่า ต้องดูอีกทีว่าจะขายเท่าไหร่ นะครับลูกค้ามาก็ขายให้ได้นะครับ A หนึ่งศูนย์ สภาพสวยอยู่นะทุกคน นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับไม่ค่อยมีของครับ แล้วก็ตัวไมค์ของ <coughs> Godox เอ็ม ทู ครบเซตนะครับสามตัว จะมีกล้องอีก ที่ชาร์จแบตตอนนั้นอีกนะครับแล้วก็ มีเครื่องเล่นบูเลอะไรประมาณนี้แหละครับของสัปดาห์นี้ เนาะ ผมเรียงก่อน ให้มันสวยๆ ประมาณนี้ครับทุกคน นะ โอเคนะครับที่ร้านอัปเดตของสัปดาห์นี้